สนับสนุนโดย เครื่องเล่นวิทยุธรรมะ สั่งซื้อได้ที่ช้างไทยช้อปปิ้งโทร 092-352-4446 แนนซี่ ท็อปไลน์ได้ฤกษ์ปล่อยซิงเกิลใหม่แล้วชื่อเพลงว่า คนหน้าตาดียังไม่มีแฟน ได้ข่าวว่าซิงเกิลนี้มีการเปลี่ยนแนวจากเดิมอีกด้วย จะเป็นยังไงไปฟังกันเลยค่ะ
ค่ะก็สำหรับเพลงใหม่ของแนนซี่นะคะชื่อเพลงว่าคนหน้าตาดีแต่ยังไม่มีแฟนค่ะเพลงนี้นะคะได้พล็อตมาจากตัวเองเลยเพราะว่าเป็นคนหน้าตาดีแต่ยังไม่มีแฟน <laughs> ช่วงนี้หลงตัวเองนิดๆเพราะว่าด้วยการแบบว่าเรารู้สึกว่าเฮ้ยมีคนชมเราหลายคนด้วยการดูแลตัวเองดีขึ้นแล้วก็แนนซี่เนี่ยปกติต้องมีเพลงออกทุกๆปีใช่ไหมคะแต่ปีนี้มันคิดไม่ออกว่าจะเอาเพลงอะไรพอดีไปทัวร์คอนเสิร์ตที่เชียงใหม่แล้วก็ก่อนหน้านี้ทุกเวทีเนี่ยแนนซี่จะใช้แคปชั่นเนี้ยประโยคนี้ในการที่เล่นคอนเสิร์ตแล้วก็เรียกคนดูว่าขอเสียงคนหน้าตาดีแต่ยังไม่มีแฟนหน่อยค่ะ
อืม อืม อา <chuckles> อืม ค่ะ อะฮะ อา อา
ทุกคนก็จะเฮ เฮ้ยเราก็เลยว่า เฮ้ยเราต้องแต่งเพลงนี้แหละเราต้องเอาแคปชั่นเนี้ยมาแต่งเพลง
อืม
แล้วเราก็พูดแทนใจสาวๆสาวโสดด้วยว่าอย่างแบบบางคนอ่ะหน้าตาดีแต่ยังไม่มีแฟนจริงๆแล้วก็ไม่มีใครเชื่ออย่างเราเนี่ย
อืม อืม อือฮึ
ก็บอกพอไม่มีแฟนก็ไม่มีใครเชื่อถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้สวยมากนะแต่ว่าก็คือเราก็มีความมั่นใจในตัวเองเพิ่มขึ้นเราก็เลยออกเพลงนี้มาว่าคนหน้าตาดีแต่ยังไม่มีแฟนค่ะสาวโสดเนี่ยโดนใจเลยบอกว่าใช่เลยบอกเพลงนี้ใช่เลยก็ยังมีหนุ่มๆแบบว่างั้นขอจีบได้ไหมอะไรเงี้ยโสดจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยคือตามเพลงทุกคนอินกับเพลงนี้มากแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ย
อืม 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 อือฮึ
มันเป็นเพลงที่ทำแล้วคนอินมันเป็นอะไรที่ดีใจมากขึ้นนะคะแล้วก็ อย่างเพลงนี้มีการพัฒนาการร้องนะคะเป็นการเปลี่ยนสไตล์แต่ไม่ได้ทิ้งลายเดิมของเราไปนะคะก็
อืม
เป็นแบบคันทรีบลูสนุกสนุกนะคะแล้วก็ยังมีท่อนรำวงที่เราไม่ทิ้งเพราะว่ามันเป็นเอกลักษณ์ของเราแล้วก็แปลกใหม่อีกหนึ่งรูปแบบก็คือปิดท้ายด้วยท่อนละตินเป็นแบบดนตรีละตินเนี่ยที่พี่อาร์มเขาดีไซน์มาให้ค่ะซิงเกิลนี้ร้องยากมากค่ะคันทรีบลูไม่เคย
อืม
แนนซี่ไม่เคยเรียนรู้เลยแล้วก็เพิ่งได้รู้วันนั้นไอ้ที่คันทรีบลูที่แนนซี่พูดถึงก็คือเป็นท่อนแบบ ใครเขาก็ชอบพูดว่าหน้าตาดียังไม่มีแฟนได้ไง คำว่าได้ไงนี่คือเข้าคันทรีบลูที่แนนซี่กว่าจะแบบร้องได้อะเป็นร้อยรอบ
อืม
คือมันทำไม่ได้มันไม่รู้มันคือยังไงอะไรเงี้ยแบบสไตล์ร้องบลูแจ๊สผสมกันอะไรเงี้ยค่ะเราก็เลยเฮ้ยแต่พอทำออกมาได้เพลงมันมีเสน่ห์แล้วมันทำให้แบบเฮ้ยเรารู้สึกแบบ
อืม อือฮึ อืม
เรามีพัฒนาการที่ดีขึ้นอะไร
ค่ะ
ในวันถ่าย MV อ่ะก็คือแบบว่าเราต้องใช้แบบรถแห่ซึ่งมันเป็นงานที่เราไม่เคยทำมันเป็นครั้งแรก
อืม
เราก็มันก็มีอุปสรรคบ้างนะคะแต่ว่าทุกอย่างมันก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีโดยเฉพาะในเรื่องของการตัดต่อเนี่ยที่ต้องแบบ นอนตี 3เพื่อตัดต่อ MV ของตัวเองก็สำเร็จค่ะ
ตัดเองด้วยเหรอ
ตัดเองค่ะก็คือแบบเหมือนว่าถ่ายทำกันเองครอบครัวพี่เอแบบกล้องอยู่เนี้ยพี่ชายที่แบบว่าดูแลในเรื่องของระบบกล้องอะไรเงี้ยแล้วก็มาเราก็มาตัดต่อเองเพลงป้ารัตนาเนี่ยยังมีป้ารัตนาที่เป็นเน็ตไอดอลเข้ามาใช่ไหมคะ
อืม ค่ะ
แต่เพลงเนี้ยขอแบบแสดงตัวตนของเราจริงๆทั้งเรื่องการร้องการ แบบการดีไซน์แล้วก็การตัดต่อก็เลยออกมาเป็นภาพที่เราอยากนำเสนอว่าแนนซี่ได้มีการพัฒนามากขึ้นแล้วนะคะตอนนี้มีเป็นแบบแนวสไตล์รถแห่แล้วออกมาเป็นแบบแนววาไรตี้แนวที่แบบ เข้าถึงได้ทุกเพศทุกวัยแล้วเพลงนี้เนี่ยก็คือเป็นเพลงที่ฟังสบายๆอย่างเงี้ยค่ะขอฝากผลงานเพลงใหม่ของแนนซี่ด้วยนะคะคนหน้าตาดีแต่ยังไม่มีแฟนนะคะสามารถรับชม MV ได้แล้วทางช่อง YouTube แนนซี่ ท็อปไลน์ Official นะคะแล้วก็ TikTok แนนซี่ ท็อปไลน์ นะคะฝากเป็นกำลังใจให้กับแนนซี่ด้วยนะคะโดยเฉพาะคนโสดนะคะมาเล่นเพลงนี้ด้วยกันเยอะๆเป็นกำลังใจให้กับแนนซี่ด้วยค่ะ
เรียกว่าเพลงนี้ใครๆก็ฟังได้ เพราะทุกคนเป็นคนหน้าตาดี แต่จะโสดหรือเปล่าอันเนี้ยไม่รู้นะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่ง และ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย